ตกดีทุกคน โอ้ไก่ฟูใหญ่เลยอันนี้ เพื่อสิได้นี่ก็มีธรรมดาได้เบิ่ง กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและก็รับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชร มื้อนี้ก็สิได้ออกหาของอยู่ของกินคือเก่าละ นี่ก็อยู่ป่าเป็นมื้อที่สองทุกคนนะพอตกมาตอนแรงๆก็ฝนตกไปน้อยนึงทุกคนนะ ตกน้อยนึงซุมเฮาก็ได้หากลางพายุพยางแล้วก็ สิได้ออกลุยหาอยู่หากินและต่างคนต่างออกนะ พอดีวันนี้ก็ กำลังสามโมงกว่าเกือบจะสี่โมงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียววะสิได้ของอยู่ของกินพี่เหลือตื้มหรือบ่นะ นี่ก็คือฝนจะตกอยู่ทุกคนเอ้ย มีฟ้าดังหึมหึมหึมอยู่ ฝึกนกเบิ่งก่อนทุกคน ฝึกนกกินมาให้นะ มาให้เฮ็ดอยู่นี่แหละ แคมแคมบอนนี่ว่าอย่าไปไกลกับฟ้าดัง ฮือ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 อยู่ก็เลยไม่ได้ไปไกลนะ ลองฝึกเบิ่งก่อน พอสิได้ของกินแรงอยู่บ่บุ ไม่ได้ผลทุกคน มีเห่านะ หลายแต่ยุ่ง อยู่ดงแบบนี้แห้งยุ่งหลายนะ ไปทุกคนหาเลาะซ้ำคำ จอบกระเหาะเมื่อกี้ทุกคนนะ โอ้ บีทันใช่ไหมเนื่องจาก จอบเนี้ยถอดเกิบไว้อยู่พุ้นกันยังดังอยู่ยอมมาก็ได้ เจ้ามันไปทั้งเลย สมอยไปเลย ทุกคน หันเจอฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าไปละ ฮ้อนเอาขนาดมื้อนี้นะ กับรู้สึกว่าคือจะเจ็บโหยแหละ อ๋อตัว เอาฝนจะตกนะ แต่ก็เป็นยังมีตกอยู่ เอาขนาดเลย ก็เริ่มเยอะค้ำแล้วทุกคนนะ สรุปฝนกับมีตกซ้ำ เห็นตะเวนเลยแดดคือเก่าทุกคนเลย เลาะมาไกลเติบกะ ยังมีได้เพื่อได้ทุกคนนะ คือนกกะได้ยินแต่เสียงมัน กะเหาะกะพอแต่เห็นแวบๆแล้วกะไปต่อนะมีได้ซ้ำ เดี๋ยวสิเลาะแถวเขตด่านลองเบิ่งทุกคน เลาะจอบเบิ่งไก่ขึ้นคอนโซงยำแรงๆมื้อเช้านี่ก็หันดีใช่ได้ไก่นะแต่ตอนแรกนี้ยังไม่รู้จักว่ามันสิหันหรือมีหันได้ นกกระตุงกะค่อนข้างเยอะหลายได้แถวกลางด่านนะ นกเยอะอ้อด่านทรงนี้ทุกคนนะ นกที่คอยใส่ไปนะกะ โตมันไม่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลย โตมันน้อยนกกระโตงน้อยนะว่าแท้ก็ได้รุ่นข้างแดงๆนะ แม่งอันนี้ก็ยี่ห้อตาดีแท้ ไปเดี๋ยวไปต่อทุกคน ทุกคนคือคอยกะเดี๋ยวเลาะเฮามาฮอตบอลแล้วได้ คือเว้าและออกไปมื้อนี้กะ ออกไปเยอะค้ำได้ทุกคนเลย พักผ่อนไปเหิงเติบนะ เพราะว่า ต่างคนต่างเมยแต่ละคนก็พักผ่อนไปเหิงกะออกไปน้อยเดียวมันก็เยอะค้ำแล้วนะ แต่ระหว่างทางเฮามานะ คอยเห็นทางเพิงทุกคนเลย เห็นทางเพิงห้างใหญ่เติบนะ ว่าสิ ออกไปเอาลองเบิ่งเพราะว่าห้างนี้ มันขึ้นง่ายอยู่ต้นไม้นะ ต้นไม้ที่เพิ่งอยู่นะก็มีสูงไปเลยนะประมาณ สี่ห้า เมตรนี่แหละ จากดินขึ้นไปนะ ก็ก็เลยว่าสิพาเดียว ออกไปเอาเดี๋ยวถ้าฟังเมืองเบาทองเพิ่นเฮามาก่อนแต่เพิ่นท่านได้เฮามาเบาทองก็ได้เห็นว่าเสื้อเพิ่นน่านเฮามากะ สิได้ไปเอาผู้เดียวเลยนะเพราะว่า อย่าไปเอา ตะเว้นได้เห็นว่าเสื้อไปสงคำคือห้างที่เห็นกับเบาเปิ้ลนะกะ เวลาเฮาใต้โคม ละ มัน ลงตอมโคมทุกคนนะบินเยอะๆลงมาตอมโคมเลยกะ ว่าจะไปตอนค่ำๆล่ะเฮาไปดังไฟเอาควันอูดเอานะควันอูดอยู่พื้นล่ะขึ้นไปเอาตอน มืดๆแด่นะ น่าจะ ได้นะคิดว่า แต่กะถ้าเบิ่งก่อน ถ้าฟังๆเบิ่งเบาทองก่อนเขียนว่าเสื้อเพิ่นนานเฮามากะสิได้ออกไปเอาผู้เดียวทุกคนเลย ระหว่างทากะดังไฟต้มน้ำทุกคนนะต้มน้ำกิน น้ำกินกะเฮาไปถือมาแต่บ้านนะเนื่องจากขี่รถจักรมาก็ถือน้ำกินมาไม่ได้นะเขิงกะเยอะเต็มรถเลย พยางนี่ก็คือเฮากางตอนเฮาเยอะออกไปแล้วพอดีว่าฝนตกไปหน่อยนึง พอกางพยางแล้วแล้วผัดฝนก็มิดพร้อม ปิงกะเอาไว้อยู่ถึงพี่ละปิงกระเหาะกับปิงนก ปิงสำลาไว้ทุกคนเลย กำลังสลุมสลิมนะ ทางพอทองก็เข้ามาเลย เดี๋ยวสิอ้อเอาห้างเพิ่งก่อนแบบนี้นะ จากละได้บีได้ได้อ้อลองเบิ่งอีกก่อน มาหอดแล้วทุกคน มาหอดแล้วไม่ได้เอาหลายๆอีก ลงมือเลยดังไฟอยู่หลุมพี่ละ เพิ่งก็ไม่มีหนห้างทุกคนเอ้ย เพิ่งหากย้ายมา กินข้าวกินน้ำยาก็พาเดี๋ยวนอนไป นี่ก็ ตอนสามโมงเช้านะหรือว่าตีสาม สมเฮาก็ว่าสิออกไปหาการ หาการเห็ดนั่นแหละ อ๋อหาจอบเบิ่งเพราะว่า นี่ก็เดือนตกแล้วนะเป็นมืดๆเลยจักตกไม่ตกจะว่ามืดฝนก็ไม่จักเนาะ ก็เลยว่าสิออกไปหาการจอบเบิ่งเห็ดกินมาไหมก่อน ไปเมื่อวานนี่ก็ ไปตอน ค่ำๆตอนประมาณ สามสี่ทุ่มก็มีค่อยพอนะ ก็เลยว่าสิออกไป ตอนรอบเย็นแจ้งบัดนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึงทุกคนว่าสิพบหรือไม่พบ มาการตอน สามโมงทุกคนนะมาฮอดพี่ก็สี่โมงกว่าละ เห็นก็ น่าจะอ้อเลยเบิ่งมะไหมที่มันกินนะนะ อันนี้น่าจะหลุดปะมันทุกคน เอาทองเพิ่นกลับไปก้านต่อละ คอยกะ สิได้ไปก้านอีกทางนึงบัดนี้นะ ไปการจนแจ้งเลยทุกคนเลยนี่ก็เคยจะแจ้งแล้ว สี่โมงกว่าแล้ว เกือบจะห้าโมงแล้ว แจ้งพอดีบัดนี้ทุกคน จะได้หารัดสาวต่อเลยบัดนี้นะ ปะโลออกมาแถวด่านพี่แจ้งคักพอดีทุกคนนะ ฝนก็คือจะตกนี่นะฟ้าดังอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ฝนยิบยับยิบยับอยู่ ตกยังมีแห้งไปเลยนะ นกบินไปเร็วทั้งหมดทุกคน ตกดีทุกคน ไว้แต่เฝ้าทุกคนนะ นกกะมีคอยเยอะเฮา ยุ่งลายขนาดเลย ตกไปสามตัวเดี๋ยวสิไปหาก่อนมานี้นะ คือคอยท่านได้ไปเก็บซ้ำได้ นังฝึกต่อเลยตกแล้วก็ได้ ตกน้ำเราได้ทุกคนเอ้ย เห็นอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนจากตกมงเลยอีนะ ตัวนี้ก็ตกน้ำคือเดียว ตัวที่สามกะ ตกอยู่ทางเทิงพูทุกคนเดี๋ยวสิขึ้นหาก่อน ตัวที่สามก็ไปเห็นซ้ำทุกคน จะได้หาเลาะก่อนแบบนี้นะ มีต้นมะยางอยู่นี่ทุกคน กระเหาะหรือว่า อันนั้นนี่เฮากินตามเบิ่งกระเหาะหรือบ้าง เมื่อคืนนี้ก็มาจอบอยู่แต่ ตอนเยอะแจ้งแล้วทุกคนมาจอบต้นมะยางเนี่ย ยิงนกเขาก็พลาดนะไม่ถือซ้ำ สายมาสายมาแล้วก็มีลมทุกคนเลย ลมแล้วก็ เป็นครึมๆอยู่ได้ แต่เมื่อมาเมื่อกี้นี่ เห็นแล่น อันควัดอันขี้ดินนะเห็นบอลมันควัดแต่ซื้อดอก แล่นอ้อได้สูงนี่นะ แต่เสียดายก็คือไม่ได้เอามาขึ้นมานำ ไม่ได้ว่าแต่แล่นในอ้อสูงนี่ทุกคน เจองูหัวโป๊ะเมื่อกี้นี่ตกใจไปหลายเติบนะเดี๋ยววันนี้ก็สิได้ย้างเลาะมือเซบอนก่อนทุกคนนะ เมื่อฮอตบอนก็น่าจะสายเติบแหละ คือ มาหาของอยู่ของกินรอบนี้กะ คือมื้อนี้นี่สิได้เดินทางกลับได้ อยู่ป่าเป็นมื้อสุดท้ายของการมาหาอยู่หากินเที่ยวนี้นะ แต่การยังมีมานทุกคนนะมารอบนี้ก็พอแต่ได้อยู่ได้กินนะ ระหว่างทางมือก็ไม่เลอะเลยทุกคนนะ นกน้อยนกใหญ่ก็ห้ำเลย โอ้ ไม่ค่อยเห็นเพิ่นนะออกมามื้อนี้นะ ทุกคนก็ได้เฮามาฮอตบอลแล้วได้ทางหมอทองก็เฮามาพอดีนะ เฮามาก่อนคอยน่าจะน้อยนึงตามเบิ่งเพิ่นก็ได้ สรุปคอยกะนี่ละทุกคน ได้นกสามโตวแต่เบาทองเพิ่นมาได้มื้อนี้ได้ผู้
ของแท้ของแท้ได้มี
เพิ่นได้ไก่กับได้กระเหาะผู้ใหญ่เลยอันนี้ เพื่อสิได้นี่ก็มีธรรมดาได้เบิ่งสภาพนี่บ่ทองเพิ่นจัดมามื้อนี้
สามมื้อเลยเวงไก่
เออ
<laughs> ตรง
คักขนาดนะมีทั้งไก่มีทั้งกระเหาะ บ่ทองเพิ่นจัดนี่ นกอันนี้นะ <laughs> มีเจอเพื่อค่อยนะ เจอกะเจองูหูโปะโลด
โอ้ ยานนี่
ลุดๆเข้าไปในป่าพุ่นทำอิฐมันอยู่ทาง ลูกโพด อย่ามีทันสุก เดี๋ยวถ้าเข้าซุกก่อนทุกคนจังหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะระหว่างท่ากะ โอ้เบาทองเพิ่นแก้อูเลย คอยกะสิได้หาเก็บเครื่องไว้ก่อน
เคยสุกหรือบ่ คือว่าเทิงนี่ก็
อยู่อื่นก็มันไม่ได้
กระโตงโกกนะหลายนะ
มีเห็นจักโตเมื่อเช้าเนี่ย
เห็นดูอยู่นี้ เริ่มสูงนะ
ปะคือมาขึ้นเยี่ยวได้ลุ้นลงจากแลน
มามันเริ่มมานมามันเริ่มมานเพิ่นเอา
อยู่มาอยู่เถอะ มาสมอยมาสมอย
จะน้อยก็จะเมื่อแล้วคืนเดียว ลูก
หอนแล้วปะ
นะ
นี่รถทอง เออหรือหอนอยู่เนาะ
ถ้าเบี้ยอยู่ขี้ดินก็เหาะใต้ลงดิน
โอ้
ใต้ลงดินพัด คอยเว่เจอมีปัด เคาะมันเฮาอีกแล้วนี่ ตอนอื่นก็ยังแพ้มันอยู่นี่แหละ ฉลาดพอสิ ยุ่งเด้ โป๊ะมานอนนี่
ไปขอไม้ไหลนั้นยุ่ง ไปนอนพูดแล้วมือนั้น ยุ่งหุ้มเสือปบ โยลงลายจูดไฟโถเมื่อดังไฟโถมันก็ยังหุ้มกระปั๊มกระปั๊มอยู่
มันนะ
เออ ลายยุงมันยอมรับเลยคือน้ำก็พี่ก็คือคือเดียวเนาะ
คือ คือน้ำใหญ่ คือน้ำมันก็ ไปแบบ ไก่เนี่ยกันนี่กว่า นี่ก็
นี่เพิ่มมันแห้งหน่อยนึงเป็นเป็นได้เสีย
มาสิ
แจ่วกับเบาทอกเพิ่นตำแล้วล่ะ มีหัวผักโบนำ เดี๋ยวไม่มอเลยทุกคน สดได้หน่อยหนึ่ง อุ้ยอ๋อตูดแล้วอันนี้
เยอะแห้งแล้วเพิ่นจะการเบิ่ง
อืม หรือว่าบงน้อยวะ
เทาะไหม เพิ่นเยอะแล้วได้
มือสั่น อืมเข้มข้นขนาดน้ำ ของกินเท่ากาหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละทุกคนนะโอ้มื้อนี้นี่เมนูอาหารทำดีได้ มามากินข้าวน้ำเดียวบัดนี้
จัดไปแล้วเจี๊ยบ อือหือ กุมครับเนี่ย
อืมแซ่บขนาดโลด อืมโต ครับครับ
อืม โน่เนาะ อืม โน่ครับเนี่ยตักเอาได้ไปเลยเทินมดได้
เอาละ ครับเอาละ
เนื้อมะนาวมีมันนะ
หนูสำนีเจอเมดอยู่เราขึ้นว่าเลย
อืม เอาไปไป
ครับภายในจำแจ้วได้ <laughs> เป็นจำแจ้วเชื่อยันมีเมด
เนี่ย
เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ พาเดียวหาเก็บเครื่องเก็บของอีโซนที่เก็บยังมีแล้วนะ แต่ก็เก็บแล้วละคอยก็ได้ยังบัดทองเพิ่น ของอยู่ของกินมารอบนี้ได้มือฟ้าทางครอบครัวอยู่บ้านกะ ได้กระเหาะผู้ละโตไก่ผู้ละเฟิงทุกคนนะ ก็สิประมาณนี้แหละ พอได้นะกะถึงสิมีลายกะ ไข่แด่อยู่เนาะ
ดูไม่ได้ก็ได้
ได้น้อยได้หลายกะปันเดียวกินพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาป่าก็ได้ บางที่ก็ได้หลายบางที่ก็มีได้เลยก็มี
มีบ่
เก็บเครื่องเก็บของหมดละ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านก่อนทุกคนเอ้ยฝนก็คือจะตกนี่นะจะว่าฝนตกห้ามนำทางก็ไปจักแล้ว เอาสารคลิปนี้คอยกาสิได้ขอปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกะขอขอบคุณขอบใจหลายสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและกะรับส้มเป็นกำลังใจตลอดมาเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการกดไลค์กดแชร์